พามาเบิ่งแพะพี่น้อง แพะ แพะพี่น้อง แพะ อันแน่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ โทษ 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 กัดหูแท้ โอ้ย กินใบขาม แง่ เก๊ก เก๊ก เก๊ก
แซ่บบ่
แซ่บปะ
กินไปเรื่อย ขี้แตก
กัดมือซะละ เขาแพะพี่น้อง เขาแพะ กัดมือ
หมุน
ท้องพี่น้อง ท้อง
ไม่ท้อง ตัวผู้
เอาตัวผู้บ่ อ้าว เบิ่งผิด นึกว่าท้อง
ตัวนู้นน่ะท้อง
เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห
หันไปมองกล้องหน่อยดิ
เออ เบิ่งกล้องเนี่ย เออ ห่วย เกือบกัดมือ ตกใจเบิด โอ้ย หมอนี่เด้อ อันแน่พี่น้อง
อันนี้
หูวะ โอ้ โทษ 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 โทษ
แย่งกัน แบ่งกันดิ ไม่ให้เขากินเลย กับพี่น้อยดิ น้อยมีเข้าอ่ะ นี่มันเข้ามันขึ้น โอมนะโมนะโมเนี่ย โอมนะโมนะโม